สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับช่องอีสานต่างแดนสะใภ้ Aussie อีกแล้วนะคะวันนี้มาเจอก่อนนอนเนาะตอนแรกว่าจะไม่ทำคลิปแล้วแต่มันก็ยังค้างคาใจเนาะอยากทำอยากทำอ่าก็คือวันนี้จริงๆอะวันหยุดนะคะ วันหยุดไม่ได้ไปเก็บผัก แต่ก็ต้องทำงานที่ฟาร์มแกะเหมือนเดิมเนาะก็เลยตั้งใจไว้ว่าจะทำคลิป แชร์ประสบการณ์เก็บผักอะไรอย่างนี้นะคะ อุตส่าห์เก็บผักตัวอย่างมาเนาะจะมาทำให้ทุกคนดูว่าเออวิธีเก็บผักเขาทำยังไงอะไรอย่างนี้ ให้ทุกคนเรียนรู้ไว้ก่อนเผื่อได้มาทำงานจริง ๆ จะมีประสบการณ์นิดหน่อย สมมุติว่าเขาสัมภาษณ์งานว่าคุณทำเก็บผักเป็นไหมต้องทำอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ ก็จะได้ตอบเขาได้ว่าเขาทำประมาณนี้นะอะไรอะไรยังไงใช่ไหมคะแต่พอดีตัดขนแกะก็ยุ่งต้องไปช่วยแฟนทำนู่นนี่นั่นนะคะ ทั้งวันเลย ก็เลยไม่ได้ทำสรุปแล้วมันมันค้างคาใจค่ะทุกคนแบบว่าโอ้ยอยากทำอยากทำตั้งใจแล้วก็เลยเอามามาเจอกันก่อนนอนทำคลิปก่อนนอนนะคะทำแป๊บเดียว จะเป็นคลิปสั้นๆ จะมาเล่าให้ฟังเฉยๆเนาะวันนี้โอ้ต้องขออนุญาตมาแบบบนที่นอนจริงๆ ขออนุญาตอาจจะดูไม่ไม่สุภาพหรือไม่ professional แต่ก็คือเหมือน ขออนุญาตเป็นแบบเหมือนพี่น้องคุยกันแล้วกันเนาะเพื่อนเพื่อนพี่น้องคุยกันอะไรประมาณนี้เล่าสู่กันฟัง แต่ก่อนที่เราจะมาฟังนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สาวอีสานด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะค่ะก็คือจะมาเล่าให้ฟังว่าอ่ะโอเค ค่าจ้างค่าจ้างของการทำงานก่อนนะ อันดับแรก ทุกคนก็คงจะอยากรู้ แล้วก็ค่าจ้างแล้วก็วิธีวิธีทำเนาะโคมไฟมุมหัวอ่าขอโทษค่ะ ขอหามุมก่อนอ่าวิธีการทำทำยังไงแล้วก็ค่าจ้างเท่าไหร่จะเล่าให้ฟังก่อนอ่าไอผัก baby broccoli นะคะทำมัดหนึ่งนะคะ มัดหนึ่งมีอยู่ถ้ามันยอดใหญ่นะ ยอดใหญ่ๆเท่าเท่านิ้วโป้งอย่างนี้ก็ใส่ไปหกหกหกอันต่อหนึ่งมัด มัดนั้นสามสามสิบสองเซนก็คือประมาณเท่าไหร่นะสามสิบสองหกบาทเจ็ดบาทประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนถ้าใส่อันนี้หกอันอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็คือเหมือนอันละบาทบ้านเราแล้วอะถ้าได้เงิน ถ้าเปรียบเป็นเงินบ้านเราเนาะแต่ที่นี้ก็คือมัดเต็มมืออย่างนี้แหละกำหนึ่งที่จริงอะวันสาวอีสานมีเก็บผักมานะคะ จะเอามาให้ทุกคนดูก็คือ ทุกคนก็ได้เห็นแล้วแหละในคลิปก่อนที่ตัวอย่างผักที่สาวอีสานให้ดูนะคะ ก็อันนั้นแหละหกอันแล้วก็มัดมัดหัวมัดท้าย อันนั้นอะคือหกบาทบ้านเราหกเจ็ดบาทบ้านเรานะคะ ก็คือเขาให้ทำใส่กล่องกล่องหนึ่งมีสี่สิบแปดมัด มีสี่สิบแปดมัด แล้วก็เอาไปวางนะคะ แล้วกล่องนั้นอะก็ได้เจ็ดดอลลาร์หกสิบแปดเกือบแปดดอลก็คือคูณ คูณยี่สิบห้าตอนนี้เงินเงินยี่สิบห้าดอลก็ยี่สิบห้าหกมัด อ่ากล่องนั้นน่ะ ก็ได้ประมาณเท่าไหร่นะเจ็ดแปดแปดสองสิบหกอืมเกือบสองร้อยกล่องหนึ่งเกือบสองร้อยสาวอีสานทำไม่เก่งนะคะ ยังไม่เป็นคนไม่เก่ง ก็วันหนึ่งก็ได้ประมาณยี่สิบยี่สิบกว่า สูงสุดที่ได้เยอะสุดก็ยี่สิบห้ากล่องก็เอาไปคูณเอา คูณเอาสองร้อยเกือบเกือบสองร้อยนะ แล้วก็ถ้าวันไม่ได้เลยนะ เหมือนผักน้อยแล้วก็ใช้เวลาทำงานน้อยอย่างเงี้ยก็อย่างไม่ได้ไม่ได้ก็ประมาณสิบห้ากล่องก็โอเคอยู่เนาะรำคาญไอ้หลอดไฟข้างล่างค่ะ แล้วก็อ่าแล้วอีกอย่างที่เราทำก็คือแครอทแครอทเป็นลูกเล็กๆ หัวเล็กๆ เท่านี้เลยมั้งเท่านี้เท่านี้นะคะ ไม่ใช่แครอทพันธุ์ใหญ่เนาะแล้วก็เขาไถไถไปก่อนนะคะ รถไถไถเหมือนพรวนดินให้ดินมันมันร่วนแล้วเราก็ถอนง่ายเงี้ยถอนเหมือนถอนกล้าเลย อันนี้ก็มีต้นแครอทนะคะ เอามาอยากให้ทุกคนเห็น ก็ไม่ได้ทำไม่มีเวลาทำตอนกลางวัน ก็คือถอนถอนถอนขึ้นมาเต็มกำใช่ไหมเต็มกำมือแล้วเราก็ตัดปลายมันทิ้งเหมือนถอนกล้าค่ะทุกคนเสียดายไม่ได้ทำให้ดูเนาะค่ะ แล้วก็เอาใส่ถังถังนั้นให้เต็ม ถ้ามันเต็มถังนั้นมันจะน้ำหนักประมาณแปดแปดกิโล แล้วถังนั้นเขาก็ได้ประมาณถังละร้อยบ้านเรานะคะห้าดอลลาร์ห้าดอลลาร์กว่าๆเกือบหกดอลลาร์ก็คือร้อยสิบร้อยยี่สิบบ้านเรา วันหนึ่งนะคะ คนเขาเก่งอ่ะ คนเขาเก่งเขาได้ห้าสิบถังอ่ะ ถังละร้อยกว่าร้อยยี่สิบอ่ะวันหนึ่งคูณดูว่าได้เท่าไหร่นะคะ คนที่เก่งๆจริง ๆนะคะ คนที่ทำงานสามสี่ปีแล้วตอนนี้ได้เงินก็คือ week หนึ่งก็คือสิบสี่วันเนาะสี่พันดอลลาร์เอาคูทุกคนคูณดูสี่พันดอลลาร์คูณยี่สิบห้าบางทีเงินมันลงเนาะก็คูณยี่สิบสี่จุดห้าสิบก็ได้ โอเค คุณก็จะรู้ว่าวันหนึ่งเขาทำงานได้เท่าไหร่ เนี่ยค่ะ คนที่ทำเหมือนคนที่ทำงานที่นี่เขาถึงบอกว่างานฟาร์มได้เงินดี แต่งานพวกนี้งานเหมานะคะ งานเหมาจะบังคับตัวเองเหนื่อยมาก คุณต้องแบบ บังคับตัวเองให้ทำงานเร็วที่สุดให้ได้เยอะที่สุดเหนื่อยแค่ไหนก็ฝืนฝืนฝืนเพราะว่าอยากได้แล้วก็เพื่อนคนอื่นจะ จะได้เยอะกว่าเราเหมือนคล้ายๆว่าทำไปแข่งกันไปด้วย อะไรประมาณนี้นะคะ ตลกเวลาอ่าเขาไถใช่ไหมเขาพรวนดินก่อนถอนแครอททุกคนถือถังรอพอเขารถไถผ่านทุกคนวิ่งไปเหมือนแบบ แข่งกันน่ะแย่งกันน่ะแย่งกันเพื่อจะให้ตัวเองได้เต็มถังเพื่อจะได้เงินคิดดูเพราะมันเป็นงานเหมาเนาะมันไม่ใช่งานชั่วโมงคุณทำได้เยอะแค่ไหนคุณได้เงินเยอะแค่นั้นของสาวอีสานใหม่ๆก็ยังไม่เก่งนะคะก็วันละยี่สิบถังก็คือเก่งแล้วแหละสำหรับตัวเองเพราะว่า บังคับเยอะเกินก็ จะตายเอาค่ะทุกคนหายใจไม่ทันไม่ไหวนะคะ แต่ก็โอเคอยู่ก็ก็ได้เงินอยู่โอเคอยู่ในระดับหนึ่งเนาะ ก็รอสักพักสักให้มันชินก่อนนี่เพิ่งอาทิตย์แรกนะคะ อาทิตย์แรกขอเวลาสัก หนึ่งเดือนเต็มที่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังหลังจากหนึ่งเดือนคิดว่าต้อง ต้องต้องเอาให้ทันเพื่อนให้ได้ต้องแข่งกับเพื่อนให้ได้นะคะ เนี่ยค่ะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเนาะให้มีความคิดว่า ได้ได้เงินทำงานฟาร์มเนี่ยได้เงินดีสำหรับฟาร์มผักนะคะเพราะว่าทุกอย่างเป็นงานเหมาแต่ว่าถ้างานชั่วโมงก็จะได้ละชั่วโมงต่ำหน่อย แต่เราก็ได้ทำชั่วโมงยาว แต่ก็ไม่เหนื่อยตัวเองนะคะทำไปเรื่อยๆทำไป เพราะว่าไม่เราไม่ได้ห่วงว่าเราจะได้เยอะแยะได้น้อยนะคะถ้าเป็นชั่วโมงแต่เราก็ได้ทำตั้งแต่ เจ็ดโมงถึง ห้าโมงก็ได้หลายชั่วโมงอะไรประมาณนี้ไม่ได้ไม่ได้ตากแดดนะคะเพราะว่า ถ้าเป็นชั่วโมงก็คือจะแพ็คของอยู่ในอยู่ในร่มอยู่ในโรงแพ็คของ แต่ถ้าพวกเก็บผักมันสาวอีสานทำนี่ก็อยู่ข้างนอกแข่งกันยิ่งกว่าค่ะบางที มีวันหนึ่งนะ ผักเยอะต้องทำให้เสร็จ ไม่ได้กินข้าวเช้าเลยค่ะทุกคนก็คือพักมากินกาแฟ ทำงานสุดสุด แถวใช่ไหม อ่าแถวที่เก็บผักอะ ร่องหนึ่งห้าสิบเมตรเอ้ยห้าร้อยเมตรไปกลับก็หนึ่งกิโลอะคิดไปคิดดูเก็บ ต้องสุดร่องก่อนแล้วถึงเราถึงกลับมาพักกินน้ำกินกาแฟอะไรได้แล้วเราก็กลัวไม่ได้ทันเพื่อนได้น้อยกว่าเพื่อนเพราะว่าเพื่อนก็ไปแล้วไปเก็บเราก็ตามเขาไปเก็บนะคะอยากได้ให้มันเยอะๆเหมือนเขา สรุปไม่กินข้าวจนบ่ายสามครึ่งวันนั้นโอ้คิดดูปจะฆ่าตัวตาย แต่ก็โอเคได้คุ้มเท่าเท่ากับที่เราฝืนเนาะ นะคะก็สาวอีสานก็มาแชร์ให้ฟังนะคะมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวไว้มีโอกาสนะคะจะจะ ถ่ายคลิป ให้ดูนะคะแต่ตอนนี้ตัวเองก็คือยังไม่เก่งแล้วก็เพิ่งเป็นคนใหม่เนาะก็ยังไม่อยากเอากงเอากล้องไปถ่ายเกรงใจเขา ขอให้อ่าให้ได้ขออนุญาตบอสก่อน ถ้าบอสว่าโอเค แล้วก็เพื่อนร่วมงานโอเค แล้วก็ตัวเองทำงานเร็วขึ้นเร็วกว่านี้ ชินกว่านี้เก่งกว่านี้ แล้วจะถ่ายถ่ายวิดีโอตอนทำงานมาให้ดูนะคะอ๋อแล้วบอกก่อนว่าอ่า เพื่อนเคยได้ยินเพื่อนพูดนะคะ วันก่อนที่เก็บแครอทเพราะว่าเวลาเก็บแครอทเนี่ยได้นั่งใกล้ๆกัน แล้วก็มีโอกาสได้คุยกันนะคะ เพื่อนบอกว่าบอส มีคุยเรื่องอ่า เขาสามารถ อ่า การันตีวีซ่าสปอนเซอร์วีซ่า ได้นะคะ แต่เราไม่รู้ว่าจริงไหม เพราะว่าเพื่อนก็บอกมาอีกที เราไม่ได้ยินจากปากบอสนะคะ แล้วจะ ยังไงจะ หาเวลาคุยกับบอสก่อน เพราะบอสก็ยุ่งเราก็ยุ่งนะคะ ขอให้อ่าชิน สนิทกว่านี้ก่อนเดี๋ยวจะถามให้นะคะ แล้วจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวอีสานด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อน คลิปนี้แบบสดๆนะคะ ไม่มีการตัดต่อค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้สาวอีสานนะคะ แชร์ได้นะคะ ทุกคนแชร์ได้กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ ให้เพื่อนๆอ่า คนที่สนใจ อยากทำงานฟาร์มเขาได้ได้รู้ บ้างนะคะ คนอื่นเขาจะได้รู้ได้เห็นกันด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วคลิปหน้าจะพยายามหารายละเอียดเกี่ยวกับวีซ่าท่องเที่ยวเหมือนคนที่มาวีเที่ยวแล้วเปลี่ยนทำงานเขาทำยังไง จะพยายามหารายละเอียด มาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ